ที่ไม่ดูเมะเขาจะคิดว่า Your Name อะแบบเหมือนเป็นอนิเมะอันดับหนึ่งในใจอะไรเงี้ย
ซาดาโก้เหรอซาดาโก้
อ่ะ
ซาดาโก้มันจะวาร์ปได้ดิใช่ไหม
มันเราต้องทำอะไรกับทีวีมันสักอย่างไม่รู้ไอ้เหี้ยถอดออกมั้ง
อะไรเทปอะ
ถอดเทปออก
เจอกูเจอกูเจอกู
โอเค
แถวไหนอะ บ้านเล็กมีห้องวี
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยก็ตกอ่ะ
โอ้ my god เสียงดังเวอร์
จริงเสียงมันโคตรดังอะเสียงตีมันอะ
เสียงพึมพำเป็นหนังผี
เข้าทีวีเหรอ
ใช่
น้อง
อุ้ย
อยู่ตรงไหนอะ
กูวน
เจ้า
อ๋อ
กูวนต้นไม้ตั้งสามรอบตีกูไม่โดนตั้งรอบเลยสัตว์
เฮ้ยเหี้ยแสดงว่าไม่ตึง
นะครับ
มีเท่าไหร่เด้
เขามากับต้นไม้เขามากับต้นไม้คนนี้
ถูกถูกถูกใช่เลย
แต่มันแบบ กราฟิกมันอย่างกากอะไอตัวที่เนี้ย
กากจริง
แต่ที่ แต่ที่ตีกูโดนเพราะกูกระตุกแค่นั้นแหละ
โฟกัส
อืม
มันอยู่ใกล้ๆไหมพ่อใหญ่
ได้นะมันไม่อยู่ถ้ามันอยู่ใกล้กูพวกมึงเห็นตัวมันแล้ว
เฮ้ย
ก็ เพราะว่ากูมีตาที่มอง
อยู่ได้อยู่ได้
มันอยู่กับกู อ๊ะ
ไอ้เป๊กนมใหญ่จังเขาปรับตัวละครให้นมใหญ่ขึ้นด้วยเหรอ
ตกใจ
บ้าบอ
เออแต่เคสเพจ
เชี่ยกูตกใจสัตว์เลยเมื่อกี้มันวาร์ปทีวีมาหากู
ล่องเลย
เอ้าเฮียอะไรอยู่ดีๆมันก็อยู่ดีก็ขึ้นอะไรไม่รู้ให้กดแล้วมันก็วึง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 อ่ะ
โอ้ my god
เขากำลังทำอะไรกับเครื่องกูไม่รู้ เพราะว่าหายไปแล้ว
กูเอาเทปออกแม่งเลย แล้วกูเอาเทปไปทำอะไรได้อ่ะมึง
เทปไปใส่
เอาเทปไปใส่เครื่องอื่นเทปไปใส่เครื่องอื่น
มันมาแล้วพ่อใหญ่มันมาแล้ว
แล้วใส่เครื่องอื่นทำไมอ่ะ
ไม่รู้เอาไปเถอะ เสียงมันดังจังว่ามันทำอะไรอ่ะ
มันไปไหนแล้วอะ
อ๋ออยู่กับกู
ตัวเนี้ยมันทำยังไงได้
คือเสียงวาร์ปปะถ้าเสียงเนี้ย
ใช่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 
เพราะตะกี้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
กูใช้กล่องซ่อมไม่ได้ทำไมวะ
เอ้า
ชิบหายโดน น่ากลัว
นี่ไงไอ้ที่มันเป็นคำสาปอะของเนี่ยเห็นไหมของน้องตะวันติดแล้วอะหนึ่งอันอะ หนึ่งอันหรือกี่อันวะ
ซาดาโกะที่กูรู้จักจากหนังเรื่องอะไรวะที่มันแบบ ที่มันโผล่มาจากท่อน้ำที่มันมีคนดูทีวีอยู่ในบ้านอ่ะ
เออจากบ่ออะจากบ่อน้ำอะ
อิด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 
ไม่ใช่อิดสี่อีสาน
แล้วมันก็เหมือนกันป้า
ที่มันเป็นเกี่ยวกับเป็นหนังญี่ปุ่นเก่าๆเลยอ่ะ
อุ้ยมันมี perk มันมี perk มันมี perk อันนี้ด้วย perk แบบไอ้ที่กด checkpoint แบบรัวๆอะ
ไอ้เป๊ก
นั่นแหละกูก็โดน
ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
กดรัวมากมันไม่ฟังกูคือแบบสั่นเลยอะ
มาแล้วพอกดผิดก็โดนแมงมุม
ใช่โดนไปแล้ว
อ๋อเหรอโอ้ดีนะกูกดเซียนมากอะคือแบบ
กูด้วยกูด้วย
เซียนสุดๆอะไอ้เหี้ย
กูแบบโอ้โหดูกูแบบทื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 บ
กูตกใจอะ
ตกใจเลยอยู่ๆ
ตอนโดนอะตกใจตลอดเลย เขาหลุดไปแล้วนะ
ก็ว่าโผล่มา ออกเลย
เฮ้ย
โผล่มาเหมือนผีอ่ะ
อ๋อไอหวานตกใจเห็นย่อๆมา
เฮ้ย
เอา
อะไรอะ ไอ้มึงเห็นตรงนั้นไหม
ตรงไหนอะ
แม้ตรงข้างๆนั้นกูใช้ไม้ไปหมดแล้วนะ
ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามอะเหรอ
ใช่ฝั่งตรงข้ามตรงแมสนั้นกูใช้หมดแล้ว
ไอ้ตะหวานมันมาปะ
นู่นไอ้ปอยโดนติ
โอเค
เราไม่กลัวเราไม่กลัว
อ๋อ
เอาวิดีโอมันจะวาร์ปไม่ได้
กลัวเถอะ
เราไม่กลัวเราจะรอปั่นเครื่องนี้
ทำออกไป
ซาดาโกะโจโจ
เฮ้ย เสร็จยังเนี่ย
เอาอีกแล้วโดนอีกแล้วกูไปยืนหน้ากูไปยืนดูเทปมัน
กูยังไม่เห็นทีวีมันเลยไอ้เหี้ย
เออ
มึงลองฟังเสียงมันเสียงเหมือนเสียงแบบว้าว โอ้เสียงเหมือนท่ออะ อย่างเงี้ย หมดจะไม่รู้จะหมดยังไง
กูอยากเห็นทีวีมันบ้างอ่ะ อ๋อ
อย่าไปตรงหน้ามันอย่าไปตรงหน้ามัน
มีข้างบนอันหนึ่งนี่นะไหนดูซิทีวี ทำอะไรได้เบอร์
เป็นเฮียอะไรกับกูมากไหมไอตัวเนี้ยมันจะกูตายแล้วไอเป๊กไอเป๊กไอเป๊ก
ไม่กูจะบอกให้มึงวิ่งเข้าหามันทำไมตอนแรก
มาโมลีปะเนี่ย
มันมีโหมดเอ้ย
ไม่อะ
กูไม่รู้
ปล่อยด้วยปล่อยด้วย
กูกำลัง
มัน
มันจะโมลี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 
เฮ้ย
มีโมริโคโกโร่
แค่นะ
ก็ทำอะไรได้
โอ้มีแค่ร่างกูหน้าซีดเลย
แล้วโมลีแล้วไงหรอแล้วเอาเทปไปใส่แล้วไงหรอไอ้สัตว์ เทปใส่แล้วได้อะไรหรอ ว้า
เอ้ยเอา ฮะเอาไงมันเอาใครมันเลือกใครมึงเลือกใครมึง
เกิดอะไรขึ้น
มันเลือกใครมันเลือกกู
เลือกใครมันวาร์ปไปแล้วมันเลือกมึงมันเลือกมึง
แล้วจะหวานโดนบล็อกไม้
กูตกใจเลยอุ้ยมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่อ่ะมึง
แล้วร่างนี้มันตีได้ไหมอ่ะ
มันดูกากอะหน้าตามันดูกากอะ
มึงดูมันเดินยักไหล่ดิไอ้เหี้ยตลกอ่ะ
เออ
มันน่าอยู่ที่คนเล่นมากกว่าว่ะ
ตลกอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงกากแบบนั้นหมายถึงว่าตัวมันอะ
เป็นหมด
แต่ skill มันก็กากนะ
ไป
กากจริงกากจริง
แต่ว่ามันเก๋
กากมาก มึง
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าอะดรีนาลีนนะตาหวาน
เดินยักษ์ใหญ่โคตรตลกอ่ะไอ้สัตว์
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เย็กเหรอ
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เย็ก
มีโทเทมไฟด้วยเหรอ
<chuckles>
ยักษ์เย็กยักษ์ยักษ์ยักษ์ใหญ่ เฮ้ย
แต่ตะหวานล่ออาหาร
กูเห็นมาหนึ่งตัว
ล่อสิ
มันเอาโหมึงมันวิ่งเร็วมากมันวิ่งเร็วมาก
มันว้าไป มันว้าไปหามึงอ่ะ ไอ้นายลากออกไปได้ไหมกูจะเปิดประตูให้เนี่ย
โนวันนั่นเนี่ย
กูเปิดอีกประตูหนึ่งอยู่นะ อีกประตูหนึ่ง 99 แล้วอีกประตูหนึ่ง99ไม่รู้อ่ะอยู่ตรงไหน
อีกประตูหนึ่งคือประตูไหน
มันมาหากูแล้วเพื่อนรักไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
กูนึกน่าจะอยู่ตรงหออ่ะหอทางอ่ะ
น่ากลัวอยู่เด้อเอาดี
อ๋อเห็นละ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  ความจำไม่เคยลืมเลือน พร้อมออกไหมเพื่อนๆพร้อมออกกันหรือยังวัยรุ่น
ยังกูโดนไล่อยู่
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงบ้านเล็กตอนนี้เดินไปทางอื่น
ว่าอะไร
นี่กูเจอประตูพวกมึงแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยมึงต้องเปิดแต่เดี๋ยวกูบล็อกให้ อีแกอย่าทำเพื่อนกู
เอ้ยเปิด อีนี่มันไม่ยอมให้กูออก เดี๋ยวกูจะออก น่ากลัวไอ้ฮะ กูลอยได้กูลอยได้กูลอยได้
ใช่มึงลอยได้เพื่อนกูเห็น
มีบอลโล่ไหม
ไปเลยมีบอลโลไทม์หนึ่งทรีแบบ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดิจิทัล ไปอย่ากลับหลังอย่ากลับหลังอย่ากลับหลังตรง
พยายามอยู่
ตรงคือทางออกตรงคือทางออก
ไอ้เป๊กไอ้เป๊กเออไอ้เป๊กตายตายยากตายยาก
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> ตลกอะไอ้
ไอ้เป๊กตายยาก
หาอยากสวนกระแส
ตัวมันตลก
ตัวมันตลกไงตัวมันกากไอ้เหี้ยมีอะไรอะแบบว่าฝุ่นฝุ่นแบบหน้าฝ้าอะ
ตัวมันก็ตลก ตลก ตลกไอ้เหี้ย เอ็นทีไอ้เหี้ยใช่
<laughs>
ดอนบูลลี่มีต้องบอกเขาว่า
พยายามที่จะฆ่าพวกเราได้ดีนี่
อืม
โอ้ยใช่